วันที่ 25 ตุลาคม 2564 อักษรจีนคำว่าเจิ้ง แปลว่าถูกต้อง เส้นแนวนอนด้านบนคือฟ้า อักษรด้านล่างคือ จื่อ แปลว่าหยุด การที่สรรพสิ่งทั้งหลายหยุดที่ฟ้า คือความถูกต้อง หากทะลุฟ้าขึ้นไป จะกลายเป็นความผิด การบิดเบือนหลักเหตุผล คือการฝ่าฝืนกฎธรรมชาติของเต๋า มีเพียงการปฏิบัติตามกฎเต๋าเท่านั้น จึงจะรู้จักพอ มีความอุดมสมบูรณ์ รอบรู้และเข้าใจ เมื่อรู้จักพอตามธรรมชาติ จะไม่มีภัยร้าย สรรพสิ่งทั่วหล้าจะแก้ไขตนเองให้ถูกต้อง อรุณสวัสดิ์ ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 45 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเกิดใหม่ คัมภีร์เต้าเต๋อจิง คือคู่มือชีวิต 3.3 คัมภีร์เต้าเต๋อจิง คือสุดยอดของศาสตร์แห่งความสำเร็จของโลกใบนี้ ท่านเหลาจื่อใช้อักษร 5,000 คำ มาเปิดเผยกฎของจักรวาล ด้วยถ้อยคำที่กระชับ ได้ใจความ ทั้งยังชี้แนะกฎแห่งพฤติกรรม การเข้าสังคม ซึ่งอธิบายได้ลึกซึ้ง ด้วยสำนวนที่เรียบง่าย ดังนั้นเรียกได้ว่าคัมภีร์เต้าเต๋อจิง คือคู่มือชีวิต ซึ่งมีทั้งสัจธรรมและแนวทางปฏิบัติที่เข้มข้นมาก เมื่อเข้าใจคัมภีร์เต้าเต๋อจิงอย่างทะลุปลุกโปร่งแล้ว จะช่วยให้เรามองเห็นวิวัฒนาการของกฎแห่งกรรมในสังคมมนุษย์ได้อย่างชัดเจนแน่นอน ดังนั้นจึงมีพฤติกรรมที่ถูกต้อง และกระทำทุกสิ่งตามความเหมาะสม ลองคิดดูว่า หากไม่เข้าใจกฎแห่งวิวัฒนาการของโชคและภัย คนเราจะกุมชะตาชีวิตของตนได้อย่างไรเล่า หากไม่เข้าใจธาตุแท้ของชีวิตอย่างชัดเจน เราจะอยู่ดีและไปดีได้อย่างไร ทุกการพบเจอในชีวิต ล้วนเป็นดอกผลที่ตนปลูกขึ้นทั้งสิ้น หากต้องการเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ จะลงแรงที่กิ่งก้านและใบอย่างเดียวไม่ได้ จำเป็นต้องย้อนไปถึงมูลรากด้วย ชั่วชีวิตของคนเรา ต้องหาครูที่ดีให้แก่ตนเอง ท่านเหลาจื่อสอนเราให้คนเจริญรอยตามดิน ดินเจริญรอยตามฟ้า ฟ้าเจริญรอยตามเต๋า เต๋าเจริญรอยตามธรรมชาติ คำว่าเจริญรอยตามนี้ คือการปฏิบัติตาม ซึ่งคือการเรียนรู้จากครูบาอาจารย์ ขอให้เราลองดูว่า เต๋าให้กำเนิดฟ้า สูงแผ่นดินกว้างใหญ่ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ฤดูหนาว ฤดูร้อน หยินและหยาง ที่หมุนเวียนสับเปลี่ยนกัน แต่เต๋าไม่เคยอวดอ้างเป็นผลงานของตน ดังนั้น ผู้มีเต๋ายึดถือเต๋าเป็นครู จึงจะสามารถจดจ่อกับร่างกาย และฝึกฝนจิตใจของตนได้ แม้ว่าได้ประสบความสำเร็จและสมบูรณ์พูนสุขแล้ว แต่ก็ไม่โอ้อวดเป็นผลงานของตน เพราะผู้มีเต๋าเข้าใจหลักเหตุผลของวัตถุพัฒนาถึงที่สุดย่อมย้อนกลับได้อย่างลึกซึ้งดี ดังนั้นจึงจำกัดตนเองล่วงหน้าแต่เนิ่นๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการพัฒนาถึงที่สุดแล้วเสื่อมโทรม และหากเจริญเติบโต แต่ไม่ถึงที่สุด กลับจะทำให้รักษาการไหลเวียนของพลังงานที่อุดมสมบูรณ์ไว้อยู่เสมอ ดังนั้น บุคลิกของคนที่สมบูรณ์ จะไม่แสดงออกภายนอก แต่จะให้ความสำคัญกับสิ่งที่เก็บซ่อนไว้ภายใน เมื่อเข้าใจเหตุผลนี้ มนุษย์จะไม่ใช้อุดมการณ์ไปบีบคั้นความเป็นจริง แต่จะสร้างอุดมการณ์ที่เหมาะสมขึ้น บนพื้นฐานของความเป็นจริง อันที่จริง ชีวิตคนเราเปรียบเสมือนการชาร์จแบตเตอรี่ จักรวาลคือขั้วบวก บุคคลคือขั้วลบ เมื่อมีความคิดที่ไร้อัตตา และสร้างคุณประโยชน์แก่ผู้อื่น จึงจะก่อเกิดเป็นเส้นทางกลับสู่ชีวิตที่ผาสุกได้ คนเรามีเพียงการก้มหน้าก้มตา ทำความดีและทำงานให้ดี จึงจะประสบความสำเร็จ ไม่เสียเวลาเปล่า วางใจเถิด ขอให้เราใส่ใจแต่ความพยายามของตนก็พอ กาลเวลาจะไม่ทำให้ความพยายามของเราเสียเปล่าแน่นอน อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 25 ตุลาคม 2564 เผยแพร่วันที่ 1359